ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเครื่องรางเก่านะครับวันนี้มีเครื่องรางนะครับที่เกี่ยวกับด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับก็คือจิ้งจกหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง จิ้งจกหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับวันนี้ก็มีสาระความรู้มา มาให้ มาถ่ายทอดนะครับหรือว่ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จักนะครับ จิ้งจกหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูนะครับจิ้งจกแบบนี้เขาเรียกว่าจิ้งจกสองเกี้ยวนะครับสองตัวก็คือเกี้ยวกันนะครับก็มีอยู่ สองถึงสาม แบบนะครับแบบนี้ก็คือแบบเกี้ยวนะครับก็ จะมีลักษณะแบบนี้อีกแบบหนึ่งแล้วก็ แบบศิลแบบขี่กันนะครับศิลแบบขี่กันนะครับศิลแบบขี่กัน นะนี่เป็นเนื้อไม้งิ้วดำ หลักการพิจารณาเครื่องรางแกะนะครับนะหลักการพิจารณาเครื่องรางแกะ นะครับหลักการพิจารณาเครื่องรางแกะทุกสำนักนะครับก็ดูศิลปะการแกะ นะครับดูศิลปะการแกะนะครับดู รอยเครื่องไม้เครื่องมือนะครับดูศิลปะการแกะดูรอยเครื่องมือ ดู ธรรมชาติความเก่าดูวัสดุนะครับความเก่าของวัสดุธรรมชาตินะครับนะ ดูรอยจานนะครับหรือรอยอักขระ นะครับดูรอยจานหรือรอยอักขระนะเรามาเริ่มเลยอันดับแรกเรามาดู ศิลปะในการแกะก่อนนะครับศิลปะในการแกะของจิ้งจกเกี้ยว นะครับจิ้งจกเกี้ยวนะครับอันดับแรกดูหัวก่อน ครับหัวจิ้งจกจะมีลักษณะคล้ายรูปข้าวหลามตัด หัวจิ้งจกจะมีลักษณะคล้ายรูปข้าวหลามตัด นะครับนะ จะมีลักษณะคล้ายๆรูปข้าวหลามตัดนะครับถ้าเราดูดีๆนะนะครับนะมีลักษณะคล้ายๆรูปข้าวหลามตัด มีลักษณะคล้ายๆรูปข้าวหลามตัด นะครับถ้าเป็นหัววงรีเป็นหัวกลมๆมาอย่างนั้นนี่เก๊นะครับนะเขาเรียกว่าเก๊มาแต่ไกล นะครับเก๊มาแต่ไกลดูลักษณะถัดมาก็คือดูการโค้งงอของตัว นะครับตัวจิ้งจกเนี่ยนะครับก็จะแกะมีส่วนที่โค้งงอ นะครับนะมีส่วนที่โค้งงอ นะครับนะอันนี้ต้องจดจำ นะครับต้องจดจำลักษณะการโค้งงอของตัว นะครับลักษณะการโค้งงอของตัว ดูลักษณะการวางขานะครับนะดูลักษณะการวางขานะครับ ขาจิ้งจกเนี่ยนะครับนะจะเอียงนะครับโดยประมาณเนี่ยก็ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับนะดูโดยประมาณนะครับนะไม่ไม่หูบมากไม่กลางมากนะครับนะพวกนี้ต้องอาศัยการดู ดูของจริงหรือดูรูปบ่อยๆพวกนี้มันจะติดตาเรา นะครับมันจะติดตาเรานะครับลักษณะการวางขา นะครับขาหลังก็จะทิ้งดิ่งนะครับนะจะทิ้งดิ่งนะครับนะไม่ดิ่งเก้าสิบนะครับก็จะทิ้งดิ่งลงมาเอียงๆหน่อยนึงแล้วก็จะทิ้งนะครับขาหลัง นะครับขาหลังก็จะทิ้ง นะครับขาหลังก็จะทิ้ง นะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะขาหน้านะครับนะขาหน้ากับขาหลังเนี่ยนะครับ ขาหน้าโดยส่วนมากแล้วจะเล็กกว่า นะครับเล็กกว่าหรือโดยสัดส่วนแล้วเท่ากันนะครับกับขาหลังไม่ได้โตมากกว่า นะครับไม่ได้โตมากกว่านะครับภาพรวมนะครับจะไม่โตมากกว่า นะครับถึงโตก็เล็กน้อยไม่ไม่โตกว่ากันมากมายชัดเจน นะครับ นี่การแกะขาการวางขาดูการเอียงของขานะครับการทิ้งดิ่งของขาหลัง นะครับนะแล้วก็นะครับถ้าเราตะแคงด้านนี้มันจะมีมิติ ตะแคงดูก็จะมีมิตินะครับ ตะแคงดูก็จะมีมิตินะ เราจะเห็นขาเนี่ยนะครับมันจะยกศอกนะครับนะจะยกศอกมากศอกน้อยนะครับแต่จะไม่เท่ากับด้านหลังนี้ ไม่เท่ากับหลังจิ้งจกจะยกขึ้นครับจะยกศอกขึ้นนะครับจะยกศอกขึ้น นะฝั่งนี้ นะครับนะก็จะยกยกเหมือนกันนะครับอ่าเราก็จะเห็น นะครับนะก็จะเห็นยก ศอกเขาเรียกว่ามันยกศอกขึ้น นะยกศอก นะครับนะ คือจะมีเนื้อเกินขึ้นมาแหละยกศอกยกขานะครับยกตรงนี้ยกขาหลังยกจะไม่ราบเรียบนะครับจะไม่ราบเรียบ นะจะไม่ราบเรียบเนี่ยเป็นมิติ นะเป็นมิติ นะครับเป็นมิติ นี่นี่ก็คือพิจารณานะครับศิลปะในการแกะนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีรอยเลื่อยนะครับก็จะมีรอยเลื่อย นะครับมีรอยเลื่อยนะครับบางทีก็อาจจะแต่งมานะครับ อาจจะดูในซอกนะครับก็จะมีรอยเลื่อยนะครับก็จะมีรอยเลื่อย อ่ะจะเห็นรอยเลื่อยนะครับใช้เลื่อยฉลูเลื่อยออกมาก่อน นะครับ จะมีรอยเลื่อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับดูอีกตัวนะครับ ดูอีกตัว ดูลักษณะการวางขานะครับก็จะเอียงนะครับนะสองตัวนี้มีความคล้ายกันใช่ไหมครับถึงจะตัวเล็กจะตัวใหญ่กันแต่ศิลปะในการแกะก็จะมีความคล้ายกัน หัวเป็นรูปข้าวหลามตัด นะครับหัวเป็นรูปข้าวหลามตัด หัวเป็นรูปข้าวหลามตัด นะครับขาหลังจะทิ้งดิ่งนะครับนะขาหลังจะทิ้งดิ่ง นะครับขาหลังจะทิ้งดิ่งแต่ไม่ได้ดิ่งเก้าสิบแล้วก็จะเอียงบ้างเล็กน้อยนะครับขาหน้านะครับนะขาหน้าโดยส่วนมากนะก็จะมีสัดส่วนที่เท่ากันกับขาหลังนะครับเล็กกว่าแต่จะไม่ใหญ่กว่านะครับถึงใหญ่ก็อาจจะนิดหน่อย นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าศิลปะการแกะหัวนี่สำคัญนะดูหัวปุ๊บนี่รู้เลยเก๊แท้ นะครับดูหัวปุ๊บรู้เลยเก๊แท้ นะครับอ่ะ ถัดมาเรามาดูรอยจาน นะครับดูรอยจานนะครับรอยจานอ่าก็จะจานอาอีอามะ หรือว่าจะหังสวาหะหรือว่านะมะพะทะ อย่างตัวนี้ก็จะจาน อะอิอะมะ นะมะพะ ทะ นะครับ อะอิอะมะ ตัวนี้จานอีกบทหนึ่งจะหังสวาหะ นะครับจะหังสวาหะ เราต้องจดจำรอยจานให้แม่นเพราะว่าแยกเก๊แท้บางครั้งเนี่ยศิลปะทุกวันนี้งานเก๊ทำได้ใกล้เคียงแล้วนะครับนะทำได้ใกล้เคียงแล้ว นะครับทำได้ใกล้เคียงแล้วเราต้องดูรอยจานประกอบด้วยนะครับดูรอยจาน อ่ะรอยจานนะครับนะ หัวตัวอะนะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยม นะครับหัวตัวอะก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับนะหัวตัวอะจะเป็นสามเหลี่ยม ตัวอีนะครับบริเวณหัวด้านหลังนี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมตัวอะหัวเป็นสามเหลี่ยม นะครับแล้วเวลาจานนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องไฟนะครับก็คือจะยกขึ้นไม่แหลม นะครับ บริเวณหางเนี่ยนะครับก็จะยกขึ้นนะครับมีช่องว่างพูดง่ายๆจะยกขึ้นจะยกขึ้นนะครับจะยกขึ้น นะครับอ่ะเรามาดู ตัวอะนะครับนะตัวอะ อ่าตัวอะ ตัวอี ตัวอะตัวมะ นะครับเราจะเห็นหัวตัวอะเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยม จดจำลายมือให้แม่นนะครับ บริเวณหางตัวอะ ก็จะยกขึ้นนะครับจะเห็นยกขึ้นนะครับก่อนจะ ก่อนจะก่อนจะจานเสร็จนะครับนะตัวอะก็จะหางก็จะยกขึ้นนะครับ นะครับ ต้องจดจำลายมือนะครับดูรูปเยอะๆนะครับดูรูปรอยจานเยอะๆเราจะจดจำได้ใช่ไหมครับหัวตัวอาก็เป็นสามเหลี่ยม นะครับเวลาจานตรงหางก็จะยกขึ้นหน่อยมีช่องไฟแล้วก็ ค่อยจานเสร็จนะครับเนี่ยตัวอีตัวหางก็จะเป็นสามเหลี่ยม ตัวอะนะครับตัวมะนะครับ เวลาจานนะครับข้างบนนะครับเขาจะมีช่องไฟตรงนี้นะครับอ่า มีช่องไฟตัวนี้นะครับมีนะครับทุกตัว นะครับมันจะไม่แหลมนะครับมันจะยกขึ้นก่อน นะครับยกขึ้นก่อนยกปุ๊บแล้วก็ค่อยจานหางอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่เป็นลักษณะพิจารณารอยจาน นะครับจิ้งจกในจิ้งจกหลวงปู่หน่าย นะครับอย่าลืมนะครับหลักการพิจารณาจิ้งจกหนึ่งดูศิลปะ นะครับ ดูศิลปะดูรอยเครื่องมือ นะครับ ดูศิลปะดูรอยเครื่องมือที่ทิ้งไว้นะครับนะ ดูรอยจานนะครับนะ ทุกวันนี้งานเก๊นะครับ ศิลปะทำได้เกือบใกล้เคียงแล้วนะครับนะ แล้วก็ดูรอยจานนะครับ รอยจานก็จะบ่งบอกได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็นะครับมี เกร็ดความรู้เกี่ยวกับจิ้งจกหลวงปู่หน่ายมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อนาคตข้างหน้า เดี๋ยวเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ